ค่ะ ก็วันนี้อาจารย์ตั้งใจเลยนะคะว่าการที่จะสักคิ้วโหงวเฮ้งได้นั้นต้องลงนางแบบจริงด้วย เพราะว่าช่างทุกคนจะได้เข้าใจทรงคิ้วจริงๆเนี่ยวันนี้ก็เลยสัมผัสว่านักเรียนที่มาต่างจังหวัดนะคะ ก็คือว่าจะมีการเขียนทรงคิ้วเดิมๆนะคะ จากที่ว่าเราชินแบบไหนเราก็จะใช้แบบนั้น แต่การที่จะมีทรง สิบสอง ทรงตามปีเกิดนะคะ จะต้องดูทั้งปี แล้วก็ต้องดูทั้งธาตุ แล้วต้องดูทั้งทรง มันจะผิดเพี้ยนกันลงไปนิดหน่อยนะคะ เราต้องลงลึกรายละเอียดลงไปอีก ฉะนั้นวันนี้จึงเกิดคลาสนี้ขึ้นมาเพื่อความแม่นยำและการออกแบบที่ถูกต้องนะคะ ก็ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับช่างสักคิ้วด้วยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์คิ้วโหงวเฮ้งกันนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ เดี๋ยวปีนี้ปีอะไรคะ
ปีมะโรงค่ะ
ปีมะโรงหนู
ค่ะ
วัดวาดแล้ว
ค่ะ
ก็คือว่าปีมะโรงนะจะอายุเท่าไหร่นะลูกค้าอายุเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
อ่าสี่สิบเจ็ดที่อาจารย์บอกว่าก็คือตรงนี้ตรงหัวคิ้วห่างไป
ใช่ค่ะ
อ่าให้ให้ให้ช่างสองสองคนนี้
ปรับเข้ามานิดนึง
อ่าปรับมานิดนึงเข้ามาให้หัวชิดตรงตรงไหนนะให้ลูกค้าทำให้ดูหน่อยสิคะ
อ่า สองนิ้ว
ใช้สองนิ้ววัดตรงปลายนิ้วนะคะ
อ่าใช้ปลายนิ้ววัดนะคะให้ให้กำหนดว่าตรงนี้จะพอดีกับตัวตัวลูกค้าไหมอ่าตอนนี้เราได้วัดพอดีแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็คือจะเป็นทางเข้าการเงินที่ดีขึ้นก็คือว่าเคสนี้หนูมาจากหัวหินใช่ไหมอ่าก็คือว่าจะมีเคสพิเศษเคสหนึ่งนะคะ ก็ช่างสักคิ้วด้วยกันนะคะ อันนี้เคสเป็นจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้อยากพูดออกสื่อนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็ขออนุญาตน้องแล้วนะได้ไหมคะ
ได้ได้
อ่าก็คือว่าน้องไม่ไม่มีไม่มีเงินเรียน เคสนี้ไม่มีเงินเรียนนะคะ อยากเรียนคิ้วโหงวเฮ้งแต่ไม่มีเงินเรียน แล้วหนูทักยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ถ้ามาถามว่าอาจารย์ค่าเรียนเท่าไหร่ อาจารย์ก็บอกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ก็เลยถามว่าเหลืออีกกี่ที่นั่งคะ อาจารย์บอกว่าอีกสองที่นั่ง นุชก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้านุชเก็บตังค์ทัน นุชจะมานะคะ อ่า พอดีช่วงนั้นน่ะนุชโดนย้ายโดนที่รถไฟ โดนย้ายที่ด้วย นุชก็เลยว่าเออเผื่อเราเก็บตังค์ไม่ทัน เพราะนุชมีลูกสี่คน
มีลูกกี่คนนะคะ
มีสี่คนค่ะ แล้วก็กำลังเรียนเลย กำลังเรียนแล้วก็แบบ
แฟนล่ะคะทำอะไร
พ่อเด็กๆเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
อ่าเป็นมะเร็งนะคะ
จ้ะ
ก็อยากมาเรียน
ใช่ค่ะ อยากมาเรียน ยังไม่ทันได้บอกเลย อาจารย์บอกว่าถ้างั้นนุชมาเรียนฟรีเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาเรียน
ก็ได้มาเรียนโอ้ยจะร้องไห้ตาม
ใช่ค่ะดีใจ <laughs>
โอเคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะวิเคราะห์อ่าเกี่ยวกับปีวอกนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้น้องแตงโมอ่ะเขาวาดออกไปแล้วว่าคือยังติดอ่าทรงแฟชั่นอยู่ คือหนูจะติดทรงที่แบบว่าเออมาร้านแตงโมต้องคิ้วนี้แหละร้านมาร้านแตงโมต้องคิ้วนี้แหละแต่อันเนี้ยคือว่ามันจะมีความอ่ายกนิดนึงมนนิดหน่อยหรืออะไรตามทรงปีเกิดอันนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมต้องเรามาเรียนเพราะว่ามันนิดเดียวเองที่ว่าเออจะทำให้คนหน้าออร่าขึ้นมาได้เราก็จะทำให้เพื่อนเราทรงที่เราชินนึกออกไหมเมื่อกี้อาจารย์มองแล้วว่าอ่ะเราจะทำทรงที่เราชินตลอดคือทรงแฟชั่นใช่ไหมทีเนี้ยดูเนี่ยเห็นไหมสวยขึ้นตั้งเยอะก็คือเนี่ยคือเหมาะของเขาก็คือการที่เราใช้ทรงปีเกิดก็เหมือนเราได้ใช้ของของเราเราไม่ได้ไปยืมของคนอื่นใช้ทีเนี้ยมันก็จะความรู้สึกว่าคนที่ใช้อยู่มันรู้สึกดีมันรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกชอบความชอบมันก็จะเกิดทำให้เรามีพลังขึ้นมาพลังซึ่งมันมองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันรู้สึกได้มันรู้สึกได้มากเลยแหละเวลาที่เราชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราสักไปตามที่เราชอบคนเดียวอะแต่ช่างไม่แต่ลูกค้าเนาะไม่ชอบนึกออกไหมเอออันนี้อาจารย์นึกว่าอยากให้ทุกคนมาเรียนแล้วอยากถามแตงโมว่าเออวันนี้รู้สึกยังไงจริงๆเนี่ยแบบว่าออกมาเรียนวันนี้ค่ะ
วันนี้นะคะที่มาเรียนรู้สึกว่าเปิดประสบการณ์มากค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็เห็นที่ประกาศขายกันเรื่องโปสเตอร์ ยอมรับเลยนะคะว่าเป็นคนหนึ่งที่ซื้อเหมือนกัน แต่พอมาเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ สุดท้ายก็เรียกคืนไป แล้วก็แบบทีแรกอ่ะก่อนที่จะมาเจอตรงนั้น จะมีของอาจารย์ที่เปิดสอนเป็นคลาสกลุ่มใหญ่ตัวนั้นหนูหนูไม่ได้ลงแล้วหนูลงไม่ทันใช่ค่ะ
ค่ะ มาไม่ทัน
ก็คิดว่าจะมาปีหน้า แต่เผอิญเพื่อนแจ้งว่าอาจารย์เปิดกลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษขึ้นมา ก็เลยถือโอกาสมาเลยค่ะลงโดย
มาแล้วรู้สึกโอเคไหมคะ
โอเคมากค่ะ แบบว่าปลดล็อกมากค่ะ
ปลดเลยปลดล็อก
ความประทับใจในวันนี้นะคะที่มาเรียนศาสตร์คิ้วโหงวเฮ้ง สิบสอง ราศีกับอาจารย์นกนะคะ ประทับใจตั้งแต่ก้าวเข้ามาแล้ว รู้สึกได้ถึงว่างานของเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนในทางที่ดีดีและปังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาคิ้วโหงวเฮ้งเก่าๆกับตอนนี้คือเปลี่ยนไปมาก
ค่ะ วันนี้เรียนจบแล้วนะคะ วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์โหงวเฮ้ง เกี่ยวกับคิ้วโหงวเฮ้งมากๆขึ้นเยอะมากๆค่ะ เอาไว้ไปต่อยอดงาน
อ่า
อ่า เอาไว้บอกลูกค้าอธิบายให้ลูกค้าให้เข้าใจมากขึ้น
รู้รู้หัวใจของคิ้วโหงวเฮ้งหรือยังวันนี้
ใช่อ่า รู้ รู้เยอะมากขึ้นเลยค่ะ
อ่า
เพราะว่าคิ้วโหงวเฮ้งเป็นสิ่งสำคัญของช่างสักคิ้วมากๆค่ะ
สำคัญ
ค่ะ วันนี้ประทับใจมากเลยค่ะ จากที่เราไม่รู้เรื่องสีเรื่องทรงนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ได้ได้รู้วันนี้นะคะแล้ว
ครูพักรักจำ <laughs> แล้วมาเรียนจริง
<laughs> ได้รู้วันนี้นะคะ แล้วก็ไม่ตลอดที่ผ่านมาค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปเรียนคิ้วโหงวเฮ้งที่ไหนค่ะ แต่ว่าวันนี้ได้โอกาสจากอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ
แล้ว
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์นกมากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้ได้มาเรียนคลาสดีๆแบบนี้นะคะทำให้ได้ความรู้เกี่ยวกับโหงวเฮ้งปีเกิดนะคะ
ค่ะ
สิบสองราศี
ค่ะ
สิบสอง ทรงทำให้ได้ไปเพิ่มมูลค่าคิ้วอัพราคาอัปเกรดขึ้นอีกนะคะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณโลกออนไลน์นะคะ ที่ให้มาเจอกับอาจารย์ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้โอกาส แล้วก็วันนี้ที่ได้มาเรียนนี่คือดีใจมากเลยค่ะ ได้เข้ามาเรียนกับอาจารย์ คือติดตามเฟซอาจารย์มาประมาณ ห้าหก ปีได้แล้วค่ะ คือ
แล้ว
แล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้เห็นเมื่อเมื่อไม่กี่วันมาที่อาจารย์จัดคอร์สสอนจัดคลาสนี้สอน ก็ได้วันนี้ได้มาเรียนก็ได้รู้เทคนิค ได้รู้สี ได้รู้การใช้เครื่อง ได้เจอเพื่อนๆต่างจังหวัด แล้วก็ได้เทคนิคดีๆกลับไปเยอะเลยค่ะ
วันนี้ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์นกมากๆเลยนะคะ ที่เป็นหนึ่งเดียวแห่งประเทศไทยนะคะ กับคิ้ว สิบสอง ปีเกิดค่ะ วันนี้ได้มากมายเลยค่ะ ได้ทรงคิ้ว ได้ธาตุแล้วก็ช่างหลายคนนะคะ ที่ที่ร้านเนี่ยค่ะเจอคิ้วพังเยอะมากด้วยคำว่าโหงวเฮ้ง
อืม
ที่บางคนไม่ได้เรียนมาแล้วก็มาใช้คำว่าโหงวเฮ้งใช
แอบอ้างว่าโหงวเฮ้งอ๋อ
่ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามาต่อยอดพัฒนา
รู้เลยว่าโหงวเฮ้งเป็นยังไง
ใช่ค่ะ รู้ถึงหัวใจหลักของคำว่าโหงวเฮ้งเป็นยังไง เข้าถึงทรง เข้าถึง
อ่าธาตุสีแล้วก็
อ่าธาตุสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ช่วยให้ลูกค้าเราอะมีความมั่นใจแล้วก็อ่า ใช่ค่ะเพิ่มความปังความเฮงให้ลูกค้าเราอีกค่ะ
อืม และไม่มีวัน ไม่มีคำว่าคิ้วโหงวเฮ้งจะพังนะคะมีแต่ความปังอย่างเดียว่ค่ะ
ใช ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะนักเรียนทุกท่านนะคะช่างสักคิ้วเงินล้านทุกท่านนะคะวันนี้เราได้ใช้นามสกุลนะคะเป็นเงินล้านแล้วฉะนั้นอยากฝากลูกศิษย์ทุกคนว่าทำคิ้วให้สวยทำคิ้วให้รวยนะคะจำแค่นี้แม่บอกว่าทำคิ้วให้สำเร็จแต่ละวันไม่ต้องถามหาว่าความสำเร็จอยู่ที่ไหนมันอยู่ในวันเดียววันนั้นถ้าเกิดตื่นขึ้นมาแล้วเราสำเร็จแต่ละวันทุกวันเราก็คือคนสำเร็จนะคะอาจารย์ก็ไม่อยากพูดมากขอให้ทุกคนสำเร็จนะคะ ทรงคิ้วตามปีเกิดทำไปเถิดแล้วคุณจะรวยค่ะขอบคุณค่ะ